คือพอพูดถึง Tesla เนี่ย ภาพแรกที่เข้ามาในหัวของหลาย ๆ คนเลยก็คือ รถยนต์ไฟฟ้าสุดล้ำใช่ไหมครับ แต่เชื่อไหมครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย นวัตกรรมที่อาจจะเปลี่ยนโลกของ Tesla อาจจะไม่ได้มีสี่ล้อเสมอไป
ใช่แล้วครับ Tesla กำลังสร้างสมองชิ้นใหม่ขึ้นมา พูดง่ายๆก็คือพวกเขากำลังทุ่มสุดตัวเลยนะ ในการพัฒนาฮาร์ดแวร์ของตัวเองอีกครั้ง ด้วยการสร้างชิป AI ตัวใหม่ ที่บอกเลยว่าทรงพลังกว่าเดิมเยอะมาก แล้วเจ้าชิปตัวนี้นี่แหละครับ ที่จะเป็นหัวใจสำคัญของทุกอย่างเลย ทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นกับ Tesla หลังจากนี้
โอเคครับ มาดูกันที่เรื่องแรกเลย พันธมิตร AI5 นี่คือชิปใหม่ กลยุทธ์ใหม่ของเขาเลยนะ คือล่าสุดเนี่ย Elon Musk เพิ่งประกาศเปิดตัวซิลิคอนที่พัฒนาเองรุ่นต่อไปชื่อว่า AI5 แล้วที่น่าสนใจคือ เขาไม่ได้มาแค่ชื่อชิปนะ แต่ยังเปิดเผยชื่อ partner ยักษ์ใหญ่ที่จะมาช่วยผลิตด้วย
แล้วใครล่ะที่จะมาสร้าง AI5 ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ เป็น 2 ยักษ์ใหญ่ที่เราคุ้นชื่อกันดีในวงการเซมิคอนดักเตอร์เลย นั่นก็คือ TSMC กับ Samsung และมีอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจมาก คือฐานการผลิตทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ในโรงงานที่สหรัฐอเมริกาครับ
พอ Tesla ประกาศสร้างชิปเองแบบนี้ แน่นอนครับคำถามตัวโตๆที่ทุกคนอยากรู้เลยก็คือ แล้ว Nvidia ล่ะ ที่เป็น partner กันอยู่จะเอายังไงต่อ นี่คือการหักหน้ากันหรือเปล่า
คำถามนี้แหละครับที่มันก้องอยู่ในหัวของนักลงทุนทั่วโลกเลยตอนนี้ ว่านี่คือจุดจบของความสัมพันธ์ระหว่าง Tesla กับ Nvidia แล้วใช่ไหม Tesla กำลังจะทิ้งพันธมิตรคนสำคัญของตัวเองไปหรือเปล่า
เรื่องนี้ไม่ต้องเดากันนานครับ เพราะว่าคำตอบที่ชัดเจนที่สุดเนี่ยมาจากปากของ Elon Musk เองเลย เขาพูดไว้ชัดๆเลยนะ ระหว่างการแถลงผลประกอบการบอกว่า เราไม่ได้จะแทนที่ Nvidia นะครับ พูดให้ชัดเจนเลย แต่เราจะใช้ทั้งสองอย่างร่วมกัน จบทุกข้อสงสัยเลยครับ
เพราะฉะนั้นเรามาเคลียร์กันให้ชัดๆเลยนะคะ ความเชื่อที่ว่า Tesla จะเลิกใช้ Nvidia แล้วหันมาใช้ชิปตัวเองเนี่ย ไม่ใช่เลย ความจริงก็คือ Tesla จะใช้ชิป AI5 ร่วมกับฮาร์ดแวร์ของ Nvidia ใน Data Center ของเขา ซึ่งเอาจริง ๆ มันก็คือกลยุทธ์เดิมที่เขาทำอยู่แล้วกับชิป AI4 รุ่นปัจจุบันนั่นแหละครับ เอาล่ะ พอเคลียร์ประเด็นกับ Nvidia ไปแล้ว ทีนี้เรามาทำความรู้จักกับพระเอกของงานนี้กันดีกว่า เจ้าชิป AI5 นี่มันจะเจ๋งแค่ไหนกันเชียว ดูตัวเลขนี้สิครับ 40 เท่า ย้ำอีกทีนะ 40 เท่า นี่คือเป้าหมายที่ Tesla บอกว่า AI5 จะเร็วกว่าชิปรุ่นปัจจุบันอย่าง AI4 คือมันไม่ใช่แค่เร็วขึ้นนะ แต่นี่มันคือก้าวกระโดดแบบโอ้โห คนละเรื่องเลย แล้วมันไม่ได้มีดีแค่ความเร็วนะครับ เรื่องประสิทธิภาพก็สำคัญไม่แพ้กัน เขาบอกว่าประสิทธิภาพต่อวัตต์เนี่ยอาจจะดีขึ้นถึง 3 เท่า แปลว่าอะไร แปลว่ามันกินไฟน้อยลง แต่ทำงานได้ดีขึ้น ซึ่งเรื่องนี้สำคัญมากๆมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะสำหรับตัวรถยนต์เอง หรือสำหรับ Data Center ที่ต้องใช้พลังงานมหาศาล ยังไม่หมดครับ อีกตัวเลขที่น่าสนใจคือ 10 เท่า นี่คือประสิทธิภาพต่อดอลลาร์ที่อาจจะเพิ่มขึ้น พูดง่ายๆ ก็คือคุ้มค่าขึ้น 10 เท่า ซึ่งมันบ่งบอกถึงกลยุทธ์ของ Tesla เลยนะ ว่าเขาไม่ได้แค่อยากมี AI ที่เก่งที่สุด แต่ต้องเก่งแบบที่ควบคุมต้นทุนได้ด้วย เพื่อที่จะขยายสเกลไปได้ไกลๆ แต่เดี๋ยวก่อนนะฮะ ฟังดูดีไปหมดเลยใช่ไหม ตัว Elon Musk เองเนี่ยเขาก็ออกมาเบรกไว้เหมือนกัน เขาบอกว่าแน่นอนว่าเราต้องทำให้ชิปนี้ผลิตขึ้นมาได้จริง และผลิตในปริมาณมากให้ได้ คือเขายอมรับตรงๆเลยว่าไอ้ตัวเลขสุดโหดที่เราคุยกันเมื่อกี้เนี่ย มันยังเป็นเป้าหมายความท้าทาย ของจริงคือการผลิตให้ได้จริงนี่แหละ โอเค แล้วไอชิปสเปคเทพขนาดนี้เนี่ย Tesla จะเอามันไปทำอะไร มันจะมาเป็นขุมพลังขับเคลื่อนอนาคตของ Tesla ยังไง เรามาดูกัน นี่คือแผนการของ AI5 ครับ ชัดเจนมาก มี 3 สเต็ปหลักๆ เลยที่ชิปตัวนี้ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับโดยเฉพาะ 1 คือ Full Self-Driving หรือ FSD Generation ต่อไป 2 คือหุ่นยนต์ Optimus ที่เราเคยเห็นกัน และ 3 คือเครือข่าย Robo Taxi หรือแท็กซี่ไร้คนขับนั่นเองค่ะ ทั้งหมดนี้แหละครับ คือหัวใจของกลยุทธ์นี้เลย มันคือการประกาศให้โลกรู้ว่า Tesla กำลังจะเปลี่ยนตัวเอง จากแค่บริษัทรถยนต์ ไปสู่การเป็นผู้นำด้าน AI และหุ่นยนต์อย่างเต็มตัว วิสัยทัศน์ฟังดูยิ่งใหญ่ อนาคตดูสดใสมาก แต่ครับแต่เราต้องดึงกลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงกันนิดนึง คือไอประกาศสุดว้าวนี้เนี่ย มันเกิดขึ้นท่ามกลางสถานการณ์ทางการเงินที่ไม่ค่อยจะดีของบริษัทเท่าไหร่ ซึ่งมันทำให้ตลาดมองเรื่องนี้อีกแบบไปเลย แล้วทำไมตลาดถึงตอบรับแบบเย็นชา ก็เพราะว่าการประกาศนี้มันออกมาหลังจากที่ Tesla เพิ่งรายงานผลประกอบการไตรมาส 3 ซึ่งมันออกมาต่ำกว่าที่คาดการณ์กันไว้เยอะเลยครับ คือแม้ว่ารายได้จะทำสถิติใหม่นะ แต่ต้นทุนมันพุ่งกระฉูดเลย ทั้งจากเรื่องภาษีแล้วก็ค่าวิจัย AI นี่แหละ มันเลยไปบดบังรายได้จนหมด นักลงทุนก็เลยไม่ประทับใจ แล้วก็เริ่มตั้งคำถามถึงผลงานในระยะสั้นของบริษัท ผลที่ตามมาก็คือ ตัวเลขบนกระดานหุ้นนี่แหละครับ ที่บอกทุกอย่าง หุ้นของ Tesla ร่วงลงไปทันทีเลยนะคะ ประมาณ 4%ในการซื้อขายนอกเวลาทำการ หลังจากที่แถลงเรื่องนี้จบ สุดท้ายนี้มันก็เลยมาถึงคำถามสำคัญที่เราต้องขบคิดกันต่อ การเดิมพันครั้งใหญ่สุดๆ ด้าน AI ของ Tesla ครั้งนี้ มันจะกลายเป็นการพลิกโฉมบริษัทไปเลย หรือสุดท้ายแล้ว มันจะเป็นแค่การลงทุนที่แพงมหาศาล ที่ดึงความสนใจออกจากธุรกิจหลักที่กำลังมีปัญหาอยู่กันแน่ เรื่องนี้ก็น่าติดตามกันต่อไปครับ